วันนี้จะมา unbox กันนะครับ กล่องใหญ่เลย จากเยอรมัน ชุดแต่ง Fat Boy นะครับ Fat Boy ตัวใหม่ สองสี่ศูนย์ มาดูกันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ seat pan ชุดฐานเบาะนะครับ Rick Performance ก็ไม่น่าเชื่อนะ แค่นี้เกือบหมื่น เขาฝังน็อตมาให้เลยครับ แต่ก็โอเคนะ คือได้ใช้ชุดนี้แล้ว ถ้าไม่ใช้ให้ครบอ่ะ มันก็คาใจอยู่ มีแค่นี้เองครับ จากเยอรมัน งานไฟเบอร์เยอรมัน เบา เป็นที่น่าเสียใจครับ คืองาน custom พวกนี้เขาไม่หุ้มเบาะมาให้เลย เราต้องมาหุ้มเองครับ แล้วต้องมาหุ้มเบาะในไทย เป็นอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าหนังของเขามันค่อนข้างต่างกับเราจริงๆ โอเค ตัวนี้ตัวต่อถังนะครับ เป็นไฟเบอร์เหมือนกัน ต่อระหว่างเบาะกับถัง อันนี้ยังดีนะ สลักยี่ห้อมาให้ พอให้ได้รู้ว่าเป็นของ Rick โอเค ธรรมดา ไฟเบอร์ธรรมดา เนียนไหมกับบ้านเราก็โอเคนะครับ เพราะยังไงก็ต้องมาทำสี ทำยากไหมก็ไม่ยาก แต่เขาขายยี่ห้อครับ อ๋อ ให้มาอีกชุดหนึ่ง ชุดยึดเบาะ เป็นให้มาสองชุดครับ ชุดหนึ่งอะสั่งพิเศษ อ๋อ นี่ก็ซีทแพนให้มาอีกชุดหนึ่ง พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง อันนี้น่าจะเป็นชุดยึดป้ายทะเบียน แพงโคตรๆผมบอกได้เลย น่าจะประมาณเกือบๆ น่าจะสองหมื่นนะครับ ชุดยึดป้ายทะเบียน มีแค่นี้ กับขาจับ แค่นี้ กับขาจับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับติดยังไงกับ swing arm ขาจับ ยึดกับ swing arm นะครับ นี่ครับ ยึดกับน่าจะยึดกับน็อต swing arm แค่นี้ แค่นี้ เกือบเกือบสองหมื่นอ่ะ ชุดนี้ครับ นี่มีแค่นี้แหละ กับฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ติดตั้ง อันนี้คงไม่ต้องแกะ ฮาร์ดแวร์ติดตั้งให้นี่ ถามว่าทำยากไหมก็ไม่ยากนะครับ ช่าง ซี เอ็น ซี ช่างเหล็กบ้านเราเก่งๆเยอะ แต่คำว่าลิขสิทธิ์ทางปัญญามันต่างกันครับ กว่าเขาจะสร้างแบรนด์ได้ เราไม่ได้ซื้อของแค่นี้จริงๆ ถ้าเราซื้อมา ก๊อปปี้ ซื้อไปร้านเหล็กนะครับ ก๊อปปี้ ผมตีไปเลยไม่เกิน สามพัน อ่ะ นี่ครับ สลักชื่อ Rick's อย่างนี้ด้วยเลยยังได้ นี่ครับ เนี่ยครับ ชุดนี้ ชิ้นนี้ ผมถือว่าเป็นชิ้นที่คุ้มค่าที่สุดในเซ็ตนะครับ หมื่นกว่าบาท ก็โอเคนะ แต่ปกติบางคนเนี้ยทำเอง สามพัน ราคาในไทยนะครับ ตีกันเอง สามพัน ดูตะเข็บ มันก็ มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากครับ รอยเชื่อมรอยอะไรก็ถือว่าโอเคสวย แต่งานเขา แต่งานเขาเนียนนะครับ ไม่ต้องมาแต่งอะไรมาก พับมาเจาะมาลงตัวเลย ทำช่างทำสีก็ง่าย ไม่ต้องโป๊อะไรเลย เนี่ยครับ คุ้มที่สุดตัวนี้หมื่นกว่าบาท ก็โอเคน่าซื้อครับ มาแล้วพระเอกของเรา พวกใส่รถล้อสองสี่ศูนย์นะครับ เอาไปใส่จบ จบได้เลย หล่อง่ายๆเลย นี่เลยพระเอกของเรา บังโคลน ของ Rick's นะครับ ชุดนี้ ถอด Fender Strat ออกแล้วใส่แทนได้เลย ครอบอย่างนี้ครับ เหล็กหนามาก หนักมาก ชิ้นนี้ โอ้โห สมราคาต้น จะว่าสมราคาก็ตอบยากนะครับ ราคามันเกินครึ่งแสนอะเหล็กหนามาก เขาใช้เหล็กหนาเกือบทั้งท่อนเลย เหล็กหนามาก พระเอกของเราอย่างหล่อเลย เกินครึ่งแสนไปเยอะเหมือนกันครับ แค่นี้ นี่นะครับของแท้ ทำสีก็ง่ายเลยแทบไม่ต้องโป๊เลยนะนี่โอเคเลยมีตียี่ห้อมาเรียบร้อยครับ Rick's Rick's Performance จากเยอรมัน ทรงเนี่ยทรงสุดฮิตที่บ้านเราก๊อปกันเยอะมากนี่คือของแท้เลยถ้าใคร ยังไม่เคยเห็นนี่นะครับ บินตรงมาจากเยอรมันเลย สนใจก็สั่งที่ผมได้เลยนะครับชุดนี้